ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเอมี่ก็จะมารีวิวนะคะการทานผลิตภัณฑ์เส้นนะคะ อ่าเหมาะสำหรับนะคะท่านใดที่แบบว่าชอบดูแลตัวเองนะคะอยากให้หุ่น fit firm นะคะแล้วก็จริงๆแล้วสำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะเพราะว่าตัวเอมี่ก็ต้องบอกก่อนว่าก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะแต่ว่าทำไมนะคะยังดูแลตัวเองแบบหุ่นยังดียังอะไรนี้อยู่ได้นะคะก็นี่เลยนะคะตัวช่วยก็คือตัวนี้เลย Zen Body นะคะอันนี้เป็นชื่อว่าผลิตภัณฑ์ ZEN FIT นะคะต้องบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ ZEN FIT นะคะในกล่องกล่องเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสามสิบซองนะคะสามสิบซองก็ทานวันละสองซองนะคะแล้วก็ถ้าทานก่อนนอนนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นซองๆแบบนี้นี่ นะคะเป็นซองๆแบบนี้นะคะ ทานก่อนนอนนะคะทานก่อนนอนก็จะเป็น เขาเรียกว่า beauty sleeping นะก็คือว่าเวลาหลับนะก็สวยได้ด้วยนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าเอมี่ชอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากๆเลยนะคะที่ช่วยในเรื่องการดูแลนะคะลด ไขมันนะเป็นนวัตกรรมตอนนี้ advance สุดแล้วนะในการลดไขมันแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อนะคะให้ fit firm ถึงแม้ว่าแบบว่าจริงๆแล้วก็คือถ้าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ยค่ะเนื้อมันก็จะเหลวใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็ถ้าลองมาจับได้นะก็ก็โอเคนะ <laughs> ไม่ค่อยมีท้องแขนด้วยนะคะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวแบบทานง่ายๆนะคะก็เหมือนเดิมค่ะนะคะมีน้ำขวดเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็ เส้นนะคะหนึ่งซองอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็เทลงไปปึ๊บ นะคะ นี่ให้หมดเลยนะคะแล้วก็เขย่านะคะ นะคะ มันก็ละลายเร็วมากๆเลยนะคะเนี่ย นะคะละลายเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าก่อนอาหารมื้อหนักหรือว่าก่อนออกกำลังกายนะคะให้ทานก่อนประมาณสามสิบนาทีนะคะ แล้วก็ค่อยทานอาหารหรือว่าไปออกกำลังกายค่ะนะคะก็จะช่วยช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อนะคะให้กับเราด้วยนะรสชาติก็อร่อยมากๆชอบนะคะ มีสองรสนะคะเป็นรสแตงโมกับรสพันธุ์นะคะก็แนะนำนะคะให้ไป สั่งซื้อนะคะผ่านระบบไปออฟฟิศของตัวเองได้เลยค่ะนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอรีวิวเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย